สวัสดีครับ เรามาเข้าบทที่สี่กันครับ การเข้าใจคนนะฮะ ในเจ็ดบทนี้แน่นอนครับ คุณจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับนะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เดินทางสู่ความมั่งคั่งครับนะฮะ ผมบอกไว้แล้วผมจัดไว้ให้ทุกอย่าง คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ครับ และนี่คือบทที่สี่ การเข้าใจคนครับ จากผมคิม The Power Booster Man นะครับ เอาละนะฮะ เรามาดูกันครับ เริ่มต้นว่าทำไมเราต้องเข้าใจคนนะฮะ คุณดูฮะ คนเนี่ยมีหลากหลายเนาะ มีหลากหลาย personality หรือบุคลิกภาพ แต่คีย์จริงๆเนี่ยก็จะไม่เยอะหรอกครับนะฮะ มีอยู่ไม่กี่บุคลิกภาพ ซึ่งคุณสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายนะครับ เพียงแต่คุณนะครับนะอยู่กับผมไม่จบในบทที่สี่นะครับ ก็เริ่มต้นนะฮะ ขอให้คุณปิดไปเลยฮะ โทรส่งโทรศัพท์แชทๆนะฮะ ตั้งใจฟังนะฮะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคนเราเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับ โอเค เอาล่ะนะฮะ การเข้าใจคนครับ ทำไมต้องเข้าใจคนนะฮะ เป็นทักษะของผู้นำฮะ และผู้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เขามีฮะ นะครับ เขาจะปกครองคน เขาจะให้คนช่วยเขาทำงาน เขาต้องรู้จักผู้คนและต้องเข้าใจในการที่แต่ละคนเนี่ยมีความต้องการอย่างไรและจัดสรรให้อย่างถูกต้องนะครับนะเพราะแต่ละคนเนี่ย ก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ เพราะคุณต้องทำงานกับคนครับนะฮะ ถ้าคุณไม่เข้าใจคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนเนี่ยขวางหูขวางตาคุณหมดครับ เพราะ เขาเองนะครับก็แตกต่างกับคุณนะครับ พอทำอะไรไม่ถูกใจคุณ คุณก็ขวางหูขวางตา มีผลต่อการทำงานของคุณครับ คุณจะส่งพลังงานลบเข้าสู่ subconscious mind หรือว่าจิตใต้สำนึก และคุณจะดึงคนเหล่านั้นน่ะเข้ามาหาคุณในชีวิตอีกนะครับ ต่อไปครับ มอบหมายงานได้ถูกต้องครับ อันนี้คุณคงรู้อยู่แล้วนะครับนะฮะ ก็คือว่าถ้าคุณรู้ว่าคนนิสัยอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นแบบนี้คุณจะได้มอบงานให้ถูกต้องครับ เรามาดูกันครับว่านะฮะ เนื้อหาจะมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะครับ โอเค เรามาดูว่ารากฐานวิธีคิดมาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็บุคลิกภาพของคน แล้วก็การประเมินบุคลิกตนเองนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณเข้าใจตรงนี้นะครับ คุณจะเข้าใจคนเกือบทั้งโลกเลยครับ แน่การันตี เอานะครับ ลองดูกันมานะฮะ ที่มาของความคิดฮะ หลักการนะครับทำไมผมถึงเอาสิ่งเหล่านี้มา หลักการนะครับก็คือว่าคุณเจอสิ่งเหล่านี้บ่อยๆครับ สองครับ คุณใช้เวลากับสิ่งเหล่านี้นานๆครับ นะฮะ สองอันเท่านี้ฮะ สอง สองอย่างเท่านี้เลยครับ เช่นคุณเห็นนานๆ คุณได้ยินบ่อยๆนะฮะ อยู่บ่อยๆ อยู่นานๆนะฮะ แปลว่าคุณได้ซึมซับนะครับนิสัยนะครับหรือนะฮะสิ่งที่สิ่งแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยเขาป้อนมาให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะโทษใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับโอเคเรามาดูกันครอบครัวครับ ครอบครัวเป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยมากที่สุดอีกหนึ่งอย่างครับก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณพี่นะครับที่อยู่ในบ้าน สังเกตไหมครับว่าคนที่ไม่ชอบบางนิสัยของพ่อแม่เนี่ยนะครับคุณก็มีนิสัยนั้นแหละครับ นะฮะยิ่งคุณเกลียดคุณยิ่งเหมือนเหมือนเลยครับนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณสนใจครับอย่างที่บอกครับไม่สนใจว่าอารมณ์อะไรเกลียดหรือชอบแต่มันคืออารมณ์ยิ่งแรงยิ่งจำ ยิ่งแรงยิ่งจำและทำบ่อยๆก็เป็นมันครับ นะฮะ โอเคนะฮะ ต่อไปครับอาชีพเราทำทุกวันวันละแปดชั่วโมงครับนะฮะ บางคนนะทำอาชีพที่เป็นระบบทำทุกวันเป็นรูทีนนะครับคุณจะเวลาคุณจะเริ่มธุรกิจของตัวเองคุณจะกลัวกลัวครับเพราะคุณมีนะครับเงินเข้าทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหม พอคิดแล้วว่าเออจะมีเงินเข้าทุกเดือนไหมก็เลยไม่กล้า ลุกขึ้นมาทำนะครับธุรกิจส่วนตัวครับเกิดความกลัวได้นะครับหรือบางคนนะที่เป็นพนักงานขายอย่างเงี้ยฮะคุณก็จะแบบโอ้โหพูดตรงไปตรงมาแต่ระบบคุณอาจจะไม่ค่อยมี เห็นไหมครับอาชีพเนี่ยมีผลอย่างยิ่งครับต่อไปครับการศึกษา นะฮะคุณเจอมันแปดชั่วโมงนะอย่างน้อยในตอนเด็กๆฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณมีเรื่องถูกผิดแล้วคนหลายๆคนเนี่ยกลัวผิดฮะแต่ผิดเนี่ยคือการเริ่มต้นของความสำเร็จครับ ไม่แปลกนี่ครับคนเรานะครับเจอเครื่องหมายผิดคนเขาก็หาว่าโง่จริงไหมฮะ แต่เจอเครื่องหมายถูกเยอะๆยิ่งคุณทำถูกเยอะคุณจึงรู้สึกว่าคุณฉลาดแต่จริงๆนะอาจจะโง่ที่สุดเลยก็ได้ครับ คุณอาจกำลังจะติดกับดักการศึกษาก็ได้ครับ นะฮะและใครก็ตามครับที่บอกว่าการศึกษานั้นดีดีนะครับนะจริงๆมันก็มีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียเยอะแยะมากมายคำถามคือใครสอนคุณครับคุณต้องถามตัวเองเขาสำเร็จไหม นี่เราพูดกันตรงๆ นะฮะ เขาเคยรวยไหมอ่าถ้าไม่เคยรวยไม่เคยมั่งคั่งแปลว่าคุณเรียนรู้จากความรู้ของคนที่ไม่เคยมั่งคั่งมาก่อนครับ อาจจะมีแต่ทฤษฎีเยอะแต่ลงมือทำนิดหนึ่งนะครับต่อไปนะครับสังคมที่คุณอยู่ครับแน่นอนครับสังคมที่อยู่นี่เผลอๆนะครับรวมไปรวมมาแล้วอาจจะเยอะกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะนะเพราะว่าอย่างนี้อาจสมมติคนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับรอบข้างคุณก็คือในประเทศไทย culture หรือวัฒนธรรมนะหรือความรู้ต่างๆที่เขาป้อนคุณมาทั้งชีวิตโดยผ่านทีวีโฆษณานะมันก็คือสังคมนั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยก็คือหลงโฆษณานะฮะหลงหลงว่าสิ่งนี้มันดีแต่กินเข้าไปจริงๆแล้วไม่ work ครับนะฮะ อย่างเช่นอาหารบางอย่างนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อมากนะครับเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นครับสังคมเราเนี่ยนะครับมีส่วนหล่อหลอมนะครับให้คุณเป็นวันนี้ครับ คนไทยกับคนอเมริกันก็ไม่เหมือนกันครับ คนอเมริกันพูดตรงนะฮะนะฮะพูดตรงจบแล้วจบเลยนะครับอ่ะส่วนใหญ่แล้วกันนะไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่ว่าคนไทยเนี่ยนะครับโอ้ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถูกไหมฮะเราเป็นเมืองที่เราจะต้องยิ้มนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เครียดแค้นสุดๆนะฮะนะฮะเพราะเราอาจจะดูละครเยอะไปนิดหนึ่งนะครับเราดูเราดูการตบตีกันเยอะไปนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมสังคมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปสิ่งแวดล้อมครับคำว่าสิ่งแวดล้อมก็เหมือนว่าคุณไปอยู่ในสลัมคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะคิดแบบเขาเรียกว่าคนติดยา เพราะส่วนใหญ่ในสลัมเนี่ยจะมีคนที่แบบทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่นขายยาเนี่ยพอสมควรนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนเนาะโอเคไหมหรือว่าคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมในอากาศที่ไม่ดี คุณก็มีโอกาสสุขภาพไม่ดี เมื่อสุขภาพไม่ดีมีผลต่อความคิดของคนทั้งนั้นครับนะฮะมันเป็นรากฐานของวิธีคิดนะฮะเมื่อคุณโตขึ้นมาคุณจะอาจจะคิดลบโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ปัจจัยทั้งหมด ห้า อย่างนี้นะครับคือส่วนใหญ่นะครับที่เราเจอกันมา ความคิดของคนเนี่ยมันมีรากฐานมาตรงนี้ ส่วนในเรื่องของ past life หรือว่าในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในเรื่องของชีวิตที่แล้วนะครับหรือการทำอะไรมาต่อเนื่องเนี่ยเรายังไม่พูดนะครับนะเพราะฉะนั้นครับก็ไม่เป็นไรนะห้าอันเนี้ยนะครับคุณจะเรียนรู้ว่าอ๋อนิสัยคุณมาจากสิ่งนี้นะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้จากปัจจุบันครับเอาละฮะการเข้าใจคนต่อไปเนี่ยคุณต้องมาเรียนรู้บุคลิกภาพนะฮะตรงนี้เองนะครับความตั้งใจเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยได้ลองวิเคราะห์ตัวเองว่าคุณเป็นใครนะครับผมก็จะลองจำแนกบุคลิกภาพนะครับออกเป็นเหมือนสัตว์นะฮะง่ายๆนะสี่สัตว์ด้วยกันนะครับกระทิงนะฮะและข้างบนก็คืออินทรีขวามือก็คือคุณหนูนั่นเองนะฮะต่อไปข้างล่างสุดก็คือหมี ในแต่ละสัตว์เนี่ยนะครับก็จะมีบุคลิกภาพอย่างนี้ครับนะฮะกระทิงฮะแน่นอนครับเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนเท่านั้นนะนะจะเป็นคนพูดตรงมากๆเป็นคนโทสะขี้โมโหเอาจริงนะทุกอย่างเอาจริงนะเป็นผู้บริหารเราจะเข้ามาเอาจริงต้อง action ลงมือทำเออนะถ้าเป็นผู้บริหารแบบนี้นะครับคนที่มีอาชีพแบบนี้นะครับก็คือพนักงานขายเนี่ยจะตรงที่สุดนะสังเกตได้ฮะคุณที่เป็นกระทิงเนี่ยคุณจะมีผมสั้นเพราะคุณขี้เกียจรวบผมจัดผมนะอะไรเร็วที่สุดได้เอาเร็วนะครับเขาจะเดินเร็วๆครับร่างกายเขาจะดูกำยำล่ำสันนะฮะนะฮะคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่สำเร็จนะครับมากกว่าคนจริตอื่นๆเพราะว่าเขาลุยครับลงมือทำถึงเนื้องานฮะอืมเป็นคนรักลูกน้องครับอย่างที่บอกครับข้อเสียปากร้ายพูดตรงไปหน่อยทิ่มมันทุกคนนะทิ่มมันทุกคนเหน็บแนมยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็จะมีปัญหากับยายหนู ถือโอกาสมาดูยายหนูเลยดีกว่า ยายหนูเนี่ยนะครับ เป็นคนที่เลี่ยงปฏิบัติ โอ้โหแต่รักทุกคนมากครับเป็นมันเป็นมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์ยอดเยี่ยมนะครับคุยคุยคุยอย่างเดียวแต่ลืมทำงานนะครับมักจะเป็นคนที่แบ่งปันนะฮะต้องบอกก่อนหนูเนี่ยแบ่งปันมากๆเลยอ่ะเธอเธอมาแล้วมาม่วงมาม่วงมากินกันอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะนะสับปะรดสับปะรดอะไรอย่างงี้นะฮะเที่ยงเที่ยงนะเป็นคนที่บอกว่านะครับอ้าววันนี้กินอะไร กินอะไรก็ได้นะงั้นไปกินส้มตำแล้วกันเพิ่งกินเมื่อวานไม่เอาอ่ะอืมนะนะเยหนูจะเป็นแบบนี้เลี่ยงปฏิบัตินะครับเลี่ยงปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมก็ชอบไปอยู่ในห้องครัวไม่มาปฏิบัตินะครับนะ ต่อไปครับเรามาดูด้านบนนะฮะด้านบนก็คือคุณอินซีนะฮะคุณอินซีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าผู้บริหารที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง นะข้อดีของเขาก็คือเขาจะมองภาพรวมเนี่ยได้สุดยอดมากมีแผนเป็นฉากๆเป็นชั้นๆโอ้โหสุดยอดต้องให้เขาอธิบายเรื่องแผนนะฮะเขาจะคิดค้นเรื่องราวเกี่ยวกับ leverage ก็คือเรื่องของการผ่อนแรงได้ดีมากๆนะฮะเรื่องของระบบสุดยอดน้องคนนี้นะฮะวางแผนกลยุทธ์ยอดเยี่ยม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนนี้เพียวๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะละเลยคนข้างล่างครับคนที่ทำงานระดับปฏิบัตินะครับระดับปฏิบัติคุณก็จะสั่งงานจากสิ่งที่คุณแค่คุณเห็นจากภายนอกเท่านั้น อินซีเนี่ยนะจะใช้เงินเปลืองนะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบไฮเทคทันสมัยแต่งเนื้อแต่งตัวเฟี้ยวเงาะอ๋อโห นะฮะเปลืองเงินมากๆนะครับโอเคไหมฮะอารมณ์ก็ออกไปทางที่จะแบบว่าไม่ค่อยอดทนนะฮะไม่เท่ากระทิงฮะอดทนมากนะครับอดทนมากๆ ต่อไปครับหมีครับหมีเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นระบบโอ้โหละเอียดเริ่มต้นจากรายละเอียดให้นึกถึงคนที่มีอาชีพเป็นพนักงานบัญชีครับ ละเอียดมากๆนะครับเป็นคนที่ต้องมีกฎมีเกณฑ์หนึ่ง สอง สามเป็นนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยม สุดยอดวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์ไปวิเคราะห์มากูไม่ทำดีกว่าทั้งปีครับนะนั่นคือข้อเสียครับคนที่เป็นหมีเนี่ยคือไม่ค่อยชอบ ลงมือทำจริงๆเพราะคิดไปคิดมาก็หยุดครับเพราะสมองมันทำงานมากเกินไป นะครับก็จะอยู่นะครับค่อนข้างอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอินทรีเพราะว่าคนที่เป็นหมีเนี่ยเขาจะมองรายละเอียดก่อนแต่คนที่เป็นอินทรีจะมองภาพกว้างนะครับโอเคไหมฮะเพราะว่าบินไงมันบินไงนะครับเอาล่ะ ในสี่อันนี้นะครับเขามีข้อดีข้อเสียครับนะฮะ ผมกำลังจะบอกว่านะครับให้คุณเล็งข้อดีของแต่ละตัวนะครับข้อดีของแต่ละตัวอย่างเช่นที่บอกฮะกระทิงเนี่ยเป็นคนมุ่งมั่น เขาเรียกว่าเอาจริงนะครับผีเผลอไม่กลัวอยู่ไหนกูจะไปนี่นะครับ ต่อไป อินทรีนะครับเป็นคนที่วางแผนยอดเยี่ยมนะฮะเป็นคนที่มองอะไรทะลุปูโป่งมองจากภาพรวมวางแผนเป็นลึกเป็นชั้นได้โอ้ยอดเยี่ยมลึกซึ้งนะครับนะต่อไปครับยายหนูเนี่ยหนูก็เนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นมนุษยสัมพันธ์ยอดเยี่ยมนะครับเป็นนางงามมิตรภาพรักทุกคนนะฮะหมี นะครับอีกครั้งหนึ่งเป็นคนที่ละเอียดนะครับนะดูแลการเงินดีดีฮะแต่ขาดเขาเรียกว่านิสัยเชิงรุกครับ นะ หนูก็อาจจะขาดเชิงรุกแต่ถ้าเกิดลุกแล้วไปคุยเนี่ยไปแน่นอนครับหนูนะครับสมาคมยัดเยียดความสุขอีกต่างหากนะครับโอเคไหมฮะเอาล่ะง่ายๆครับเมื่อคุณเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณลองประเมินตัวเองหรือประเมินภรรยาเล่นๆก็ได้อ่าสมมติใครมีภรรยาที่นะครับกว่าจะบอกว่าเฮ้ย มันก็แต่งตัวนะแล้วมันก็แบบอืมเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเขาก็จะมีนะครับนิสัยที่ผสมระหว่างอินทรีกับกระทิงฮะ มันขึ้นอยู่ว่านะครับตัวไหนเยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับ สังเกตง่ายๆครับภรรยาคนไหนนะครับที่ท่านสามีนะครับทะเลาะแล้วภรรยาท่านนะครับปลุกท่านขึ้นมาเพื่อเคลียร์เรื่องนะครับนั่นนะฮะ ภรรยาของท่านคือกระทิงครับนะครับเวลาทะเลาะทีนะฮะคนรู้ไปสามบ้านแปดบ้านเพราะเสียงดังมากนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับอย่างหนูอย่างนี้เนี่ยบอกโกรธไหมไม่โกรธ แต่ถามว่าคนอื่นรู้ไหมรู้ก็คือไปคุยต่อไปกดไปเล่าเรื่องเงี้ยให้คนอื่นฟังนะฮะเวลาทะเลาะกันสามีภรรยานะครับชอบอยู่แบบเออน่ารักน่ารักนะฮะ นะอย่างที่บอกครับลองดูว่าคุณมีส่วนผสมของอะไรมากกว่ากันนะครับถ้าคุณมีส่วนผสมอย่างไหนเนี่ยคุณก็ลองบอกว่าเออสมมติคุณมีสักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณมีกระทิงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะมีอินทรีย์เพราะอะไรฮะหนึ่ง สอง สามเพราะคุณเป็นคนชอบแต่งตัวนะครับนะฮะเป็นคนดูดีนะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอาจจะบอกมีอินทรีย์สักประมาณสามสิบนะครับในเมื่อ ในเมื่อคนคนเราฮะเกิดมาก็ต้องพูดคุยคุณอาจจะมีหนูด้วยสักอ่าสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่หรืออาจจะมีมีหมีด้วยก็แล้วแต่แล้วแต่คุณลองครับลองชั่งตัวเองดูว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณมีกระทิงคุณมีหนูคุณมีอินทรีย์คุณมีหมีเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อคุณรู้แล้วนะครับมา ก็ลองมาดูว่านะครับประเมินบุคลิกภาพตนเองนะครับต่อไปครับให้เอาข้อดีของแต่ละบุคลิกภาพครับมาใส่ตัวเองนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดังนั้นก็เลยมาถึงการบ้านครับเมื่อคุณประเมินตนเองได้แล้วนะครับการบ้านวันนี้คือ action plan อย่างเดียวครับคุณต้องสร้าง action plan ให้ตัวเองครับในการลงมือทำที่จะนำเอาสิ่งดีๆนะครับของแต่ละบุคลิกภาพมาใส่ในตัวคุณเพื่อที่คุณจะสำเร็จและมีความมั่งคั่งมากขึ้นครับแน่นอนครับนะสร้าง action plan ครับอย่างเช่นอย่างเช่นเอาง่ายๆไม่ต้องเยอะครับเอาง่ายๆเช่นฉันจะทำบัญชีประจำวันนะครับสำหรับใครรู้ไหมฮะสำหรับคนที่หนึ่งก็คือกระทิงฮะ กระทิงฮะเห็นไหมคุณจะไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับเรื่องตัวเลขอะไรพวกนี้ เพราะผมเพราะว่าคุณมองมันเป็นเรื่องอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกอะไร มันมันไม่ค่อยสำคัญ และขี้เกียจเกลียดเลขไง อย่างเงี้ยเป็นต้น คุณก็ต้องทุบเลยว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณไม่จัดการบัญชีประจำวันของคุณเนี่ย เงินคุณจะรั่วไหลครับ เห็นไหมฮะ ต่อไปครับ ฉันฝึกปฏิบัติครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝึกปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ คนที่เป็นหนูกับหมีครับ คุณต้องใช้ข้อนี้ ฝึกปฏิบัติลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะ เช่นนะครับ หนูเนี่ยนะครับ คุณลองฝึกปฏิบัติธรรม สมมติคุณ คุณอยากนั่งสมาธิคุณนั่งเลย คุณเดินจงกรมคุณเดินฮะ นะ ต่อไปครับ ฉันลงมือปฏิบัติร่วมกับผู้ใต้บังคับบัญชาครับ เดาออกไหมครับว่าคนนี้เป็นใครครับ นะ ก็คือคุณอินซีนั่นเอง นี่คือตัวอย่างครับ ในการที่คุณจะสร้าง action plan ต่อมาครับ เวลาไหนที่คุณจะลงมือทำสิ่งนี้ เหตุการณ์ไหนที่คุณจะทำสิ่งนี้ ช่วงไหน เอาให้ชัดเจนครับ เช่นนะครับ คนที่เป็นลักษณะกระทิงเนี่ย ในช่วงตอนเช้าในการประชุมประจำสัปดาห์ คุณอาจจะเริ่มนะครับ ชมคนให้มากขึ้น คุณยิ้มมากขึ้นนะครับ คุณ คุณให้ความช่วยเหลือและเมตตาคนมากขึ้น อะไรก็แล้วแต่ คุณทำไปเลยครับ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ หรือว่าเย็นนี้เองสามารถทำบางอย่างได้เลย เช่นนะครับ จ๋าจ้ากับสามีเป็นต้นนะครับ ในคนที่เป็นกระทิงนะครับ ดังนั้นครับ พี่น้องครับ คนเรามันต้อง balance ครับ คุณอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นก็ฉันทำมันอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณฮะ ตามสบาย ตามสบายครับนะฮะ เราไม่ได้บังคับกันนะครับ ลงมือทำแล้วก็อัปเดตตลอดครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ ว่ามัน work ไหม อย่าบอกว่าทำทีเดียวแล้วไม่ work ทำหลายๆทีฮะ ทำหลายๆที เข้าใจคนนะฮะ เข้าใจตัวเอง เข้าใจคน เมื่อคุณเข้าใจ คุณจะสามารถนะครับ control คน หรืออย่างนี้ครับ ไม่ใช่ control ดีกว่า เราเรียกว่าได้ความร่วมมือจากคนมากขึ้น เพราะคนก็ถูกฝึกมาไม่เหมือนกันครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้คุณนะครับ โชคดีกับการบ้านที่ผมให้คุณ แล้วก็ลองดูครับ ถ้าเกิดใครที่ได้ผลดีอะไรนะครับ ก็ไปใน Facebook ผมได้ ซึ่งผมได้ให้ลิงก์ไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันในบทที่ห้าครับผม สวัสดี